ตอนนี้เราก็อยู่กับ JAECOO 7 SHS เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการขับขี่ ถ้าพร้อมแล้วก็ไป เอาอยู่นะ ช่วงล่างเขา
คือมันจะไม่ได้มีอาการเหวอเลยนะ รุ่นนี้ผมชอบมากคือเขาได้เป็นลำโพงโซนี่รอบคันสำหรับระบบช่วยเหลือการขับขี่และระบบความปลอดภัยเนี่ย 19 ระบบ อัตราสิ้นเปลืองพลังงานหลังจากที่กลับมาจนถึงกรุงเทพนะครับผมสามารถทำได้อยู่ที่
ตอนนี้เราก็อยู่กับ JAECOO 7 SHS ซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการขับขี่นะครับและเดี๋ยวเราจะมาทำ challenge กันด้วย ว่าคันนี้เนี่ยจะวิ่งได้ระยะทางกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
เจ้าคันนี้เป็นรถ plug-in hybrid ก็จะมีทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้า
ซึ่งในทริปนี้ขาไปของเราเนี่ยจะไม่ได้ใช้ระบบไฟฟ้าหรือว่าไม่ได้กด EV เลยนะครับแต่จะใช้ในระบบของตัวไฮบริดทำงานเป็นหลัก เพื่อจะสื่อให้เห็นว่าถ้าไม่ได้วิ่งไฟฟ้าแต่วิ่งด้วยระบบไฮบริดอ่ะมันจะได้ระยะทางกี่กิโลเมตรต่อลิตรเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ
ซึ่งวิธีในการขับประหยัดน้ำมันของผมเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นการทำ challenge เฉยๆนะครับเทคนิคของผมเนี่ยก็คือผมจะใช้ความเร็วไม่เกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็จังหวะของการออกตัวเนี่ยผมจะยกเท้าออกจากเบรกให้ตัวรถอ่ะมันเริ่มไหลออกมานิดนึงก่อนจากนั้นเราก็กรอคันเร่งไปเบาๆโดยจะไม่ใช้วิธีกด kick down แล้วก็โหมดการขับขี่ของผมเนี่ยผมจะเลือกมาที่โหมดขับขี่แบบประหยัดนี่เข้ามาตรงนี้จิ้มไปที่ประหยัดนะแล้วก็การ regen ไฟกลับนะครับผมจะเลือกระดับสูงจังหวะที่เรายกคันเร่งเนี่ยเขาก็จะมีความหน่วงการหน่วงเนี่ยก็จะชาร์จไฟกลับเข้ามาเก็บในตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็ขับแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ย้ำอีกครั้งนะว่าอันนี้เป็นการทำ challenge ซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาทดสอบการขับขี่แบบปกติอีกครั้งหนึ่ง
ครับและตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่เขาใหญ่แล้วขับไประยะทางเนี่ยอยู่ที่ 186 กิโลเมตรกินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 27 กิโลลิตรและถ้าใครอยากรู้ว่าแล้วถ้าขับแบบปกติได้กี่กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยเดี๋ยวขากลับผมจะขับจากเขาใหญ่กลับที่กรุงเทพอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งว่าถ้าขับแบบปกติเนี่ยมันจะกินน้ำมันกี่กิโลลิตรแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบในสนามกันก่อนครับมาครับตอนนี้เราก็มาถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบใน station ต่างๆนะมาดูว่าสมรรถนะของเจ้าคันนี้เนี่ยมันจะตอบโจทย์การใช้งานได้ดีไหมเดี๋ยวมาดูกันครับมาครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการขับขี่ในสนามนะครับก็จะมีอยู่หลาย station เลย station แรกเนี่ยก็จะเป็น lane change นะครับใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเขาก็จะฉีดน้ำตรงกลางมันด้วยเดี๋ยวเรามาลองกันถ้าพร้อมแล้วก็ไป กดมาครับประมาณ 40 นะฮะยกคันเร่งถอนไว้ก่อนอุ้ยมีเกินมาด้วยนะ โอ้โหช่วงล่างเอาอยู่นะด้านหน้าจะเป็น MacPherson Strut ด้านหลังก็จะเป็นแบบ multi-link ก็เอาอยู่เดี๋ยวเรามาลองเข้าโค้งนิดหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นความเร็วที่เหมาะสมแต่ก็จะใส่ over มาอีกนิดนึง นะฮะ ตรงนี้เป็นโค้ง ตรงนี้โค้งแคบนิดนึงนะฮะ ลองสาดมา โอ้อันนี้ใส่โอเวอร์มานิดนึง นะแต่ก็เอาอยู่นะช่วงล่างเขายังไม่ได้แบบถลายไปมากและตรงนี้เนี่ยจะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเป็นการขับแบบสลาลอมถ้าพร้อมแล้วก็ไป
ระวังคนข้ามแท็กนะข้างหลังนะ
ตรงนี้จะเป็นการทดสอบในเรื่องของการซับแรงสั่นสะเทือนนะครับใช้ความเร็วประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาลองดูว่านุ่มไหม ก็มีนิดนึงมีกระเด้งด้านหลังเล็กน้อยโดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ถือว่าในเรื่องของระบบช่วงล่างแล้วก็ในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยมันก็เพียงพอต่อการใช้งานในระดับความเร็วที่เหมาะสมมาครับเรามาดูออปชันภายนอกภายในกันแบบคร่าวๆก่อนซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด2รุ่นย่อยนะครับในรุ่นเริ่มต้นเนี่ย 899,000 บาทครับและในรุ่นท็อปสุด 999,000 บาทสำหรับคันที่อยู่ข้างหลังผมนี้เนี่ยอันนี้ก็คือในรุ่นท็อปสุดเลยจะโดดเด่นเนี่ยด้วยหน้าตาของเขาที่มาในรูปทรงของความดุดันนะมันดูเป็นมาเฟียเหมือนกันนะกระจังของเขาเนี่ยจะเป็นกระจังขนาดใหญ่ครับจะใช้เป็นซีๆเนี่ยมันดูสวยงามมากๆนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ JAECOO อยู่ตรงกลางเลยกล้องมีให้รอบคันครับหน้าหลังซ้ายขวาและยังได้ฟังก์ชันกล้องมุมมองแบบ540 องศาด้วยเขาสามารถดูภาพใต้ท้องรถได้ด้วยนั่นเองชุดไฟที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ด้านบนเนี่ยจะเป็นชุดไฟ Daytime Running Light ครับส่วนชุดไฟส่องสว่างไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ชุดด้านล่างตรงนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังเขามีมาให้ครบเลยนี่อันนี้ก็เป็นดีไซน์คร่าวๆนะมาดูด้านข้างกันบ้างด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะโดดเด่นด้วยตัวล้อจะได้เป็นล้อขนาด19 นิ้วเลยนี่ยาง 235 50 R19 นะครับแล้วก็ตัวแม็กของเขาเนี่ยจะเป็นสี two-tone จะออกแนวสไตล์ของรถไฟฟ้านิดนึงนะต้องบอกก่อนว่าเจ้าคันนี้เป็นรถ plug-in hybrid ที่สามารถชาร์จไฟก็ได้วิ่งด้วยน้ำมันก็ได้กระจกมองข้างครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้านล่างมีกล้องมีให้ซ้ายขวาหน้าหลังแล้วก็พวก blind spot เนี่ยอันนี้ก็มีมาให้อยู่แล้วขึ้นมาที่บนหลังคาครับอันนี้เป็นหลังคา panoramic sunroof ขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ 1.1 ตารางเมตรแล้วก็จะมี rack ราวหลังคาตรงนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็มือเปิดประตูเนี่ยเมื่อเราปลดล็อกเขาจะยื่นมาแบบนี้แต่พอเราล็อกมันก็จะหุบเข้าไปนั่นเองความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถเนี่ยจะอยู่ที่ 175 มิลลิเมตรนั่นเองเส้นสายด้านข้างจะสังเกตได้ว่าเขาจะมาในแนวตรงนะดูได้จากริ้วตรงนี้ลากมาเลยจะยาวมาจนถึงด้านหลังแล้วก็เวลาที่เราจะชาร์จไฟจะอยู่ที่ด้านหลังฝั่งขวานะครับรองรับทั้งการชาร์จ AC และ DC AC รองรับอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์ครับส่วน DC จะรองรับอยู่ที่ 40 กิโลวัตต์แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะมีขนาดความจุคร่าวๆนะประมาณ 18 กิโลวัตต์สามารถวิ่งได้ด้วยระยะทางไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยประมาณ 106 กิโลเมตรอันนี้ตามโบชัวร์นะ NEDC แต่ใช้งานจริงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 90 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งและถ้าเราขับด้วยไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันรวมกันแล้วเนี่ย1ชาร์จกับน้ำมัน 1 ถังเนี่ยวิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุดเนี่ยประมาณ 1,300 กิโลเมตรเลยทีเดียว ไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นไฟแบบลากยาว แล้วก็ด้านล่างของเขาเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ นี่เขาบอกว่าเป็น PHEV นี่ก็คือติดอยู่ตรงนี้เลย ก็คือสามารถชาร์จไฟก็ได้ เติมน้ำมันก็ได้นั่นเอง แล้วก็กล้องหลังของเขาจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับเส้นไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนหลังอันนี้มีมาให้ครบเลย ฝาท้ายเราสามารถตั้งความสูงได้ผ่านที่ตัวหน้าจอเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วย วิธีการใช้งานนะครับ กดด้านล่างตรงนี้ เขาก็จะเปิดให้เลย นะครับก็สามารถใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเราสามารถใส่ได้นะครับแล้วถ้าสังเกตนะตรงนี้มันจะเรียบสมมุติว่าเราใส่กระเป๋าเดินทางหนักๆใหญ่ๆเราสามารถลากลงได้เลย นี่ เห็นไหมจะมีชุดกันรอยตรงนี้ด้วยและถ้าเราเปิดฐานรองด้านล่างตรงนี้เนี่ยอันนี้จะให้มาเป็นชุดปะยางเติมลมนะครับแล้วก็จะมีสายชาร์จเอาไว้สำหรับการชาร์จกับไฟบ้านได้นี่ชุดชาร์จจะอยู่ตรงนี้เวลาปิดฝาท้ายกดปุ่มตรงนี้ก็ได้นี่ ฝาท้ายตั้งระดับได้ด้วยและเติมน้ำมันอยู่ฝั่งไหนก็คืออยู่ฝั่งซ้ายนั่นเองมาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับว่าได้ออปชันอะไรสำหรับภายในนะครับมาเริ่มกันที่เบาะหลังกันก่อนเลยเบาะหลังเนี่ยเขาสามารถพับได้แบบ 60-40 นะครับพอเวลาพับเนี่ยมันก็จะเรียบนะครับทำให้เพิ่มพื้นที่ในการใช้งานได้แล้วก็จะมีที่วางแขนตรงกลางด้วยพร้อมกับที่วางแก้วน้ำ2ช่องพื้นที่ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่ามันกว้างขวางกำลังดีเลยผมสูง 175 เซนติเมตรครับศีรษะไม่ติดเพดานนะแล้วก็หัวเข่าไม่ดันกับเบาะหน้าอันนี้คือตำแหน่งเบาะที่ผมถอยจริงขณะขับขี่นะครับซึ่งผมเป็นคนขายาวผมจะถอยหลังมาค่อนข้างเยอะแต่ก็ยังได้พื้นที่อีกเยอะพอสมควรเลยแอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับแล้วก็จะมีช่องชาร์จไฟทั้ง USB Type C แล้วก็ Type A มีมาให้นะแอร์หลังเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็ปรับซ้ายขวาได้แล้วก็จะมีกระเป๋าหลังเบาะตรงนี้เราสามารถเหน็บโทรศัพท์ได้แบบนี้นี่เหน็บโทรศัพท์ลำโพงในรุ่นนี้น่าสนใจมากเป็นลำโพงโซนี่ด้วยคุณภาพเสียงบอกเลยว่ามันดีมากๆเบาะนุ่มกำลังดีนะครับลวดลายของตัวเบาะสวยงามแล้วก็ตัวเบาะด้านหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยเราสามารถปรับได้จากคนที่นั่งต่อหลังเช่นเราอยากได้พื้นที่เพิ่มขึ้นที่ฝั่งซ้ายเนี่ยนี่มีสวิตช์สามารถเลื่อนได้นี่ปรับเอนแบบนี้ก็ได้และบนหัวของเรานะครับจะมีหลังคา panoramic sunroof ขนาดใหญ่ด้วยพอเราเปิดไปแล้วเนี่ยก็จะได้มุมมองที่โล่งโปร่งสบายตาแล้วก็กระจกบานข้างนะครับเป็นกระจกบานใหญ่ด้วยทำให้เราสามารถมองไปข้างนอกได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยอันนี้ก็เป็นดีไซน์คร่าวๆของเบาะหลังครับไปดูเบาะหน้ากันครับสำหรับเบาะคู่หน้านะครับก็เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับมีระบบ Welcome Seat ให้ด้วยนุ่มสบายกำลังดีเลยแล้วก็จะมีปีกเบาะตรงนี้ที่มันยื่นมานิดนึงนะครับอกกระชับตัวผู้ขับขี่ครับส่วนปีกด้านล่างที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้สูงมากดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะขึ้นลงนะครับก็ทำได้สะดวกสบายพวงมาลัยจะเป็นแบบ3ก้านมีปุ่ม multifunction ตรงนี้สำหรับควบคุมตัวเรือนไมล์แล้วก็ตัวจอกลางแล้วก็ก้านด้านหลังของเขานะครับฝั่งขวาเนี่ยจะสำหรับการปรับเปลี่ยนเกียร์เข้าเกียร์ P กดปุ่มที่ปลายก้านได้เลยแล้วก็ตรงนี้คือการเปิดปิดไฟเลี้ยวครับจอเรือนไมล์จะเป็นแบบจอสีด้วยแล้วก็จอกลางนะครับมีขนาดอยู่ที่ 14.8 นิ้วเวลาที่เราจะเข้าไปตั้งค่าเกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆของเขาเนี่ยสามารถเข้าผ่านได้ที่ตัวหน้าจอเลยวิธีการใช้งานมันก็ไม่ยากนะเราก็กดไปที่เมนูรูปรถตรงนี้จากนั้น เราก็เลือกได้เลยนี่ฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีเกี่ยวกับการควบคุมเกี่ยวกับพลังงานตั้งค่ารถยนต์เดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูนะ สมมุติว่าเราอยากจะดูว่าตอนนี้แบตของเรามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจิ้มตรงนี้ก็ได้ ตอนนี้เหลืออยู่ 14%แล้วก็โหมดในการขับขี่เนี่ยเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะให้เขา regen ไฟกลับประมาณไหนนะครับถ้าต่ำก็คือมันจะหน่วงน้อย ถ้าสูงก็คือจะหน่วงเยอะ จังหวะที่เขาหน่วงเนี่ยเขาก็จะชาร์จไฟกลับเข้ามาเก็บในแบตเตอรี่ของเรามากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ เจ้าคันนี้เนี่ยได้ระบบต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยและระบบช่วยการขับขี่เนี่ยอยู่ที่ 19 ระบบก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่มันครอบคลุมการใช้งานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Blind Spot Adaptive Cruise Control นะครับแจ้งเตือนก่อนการชนมีระบบช่วยเบรกไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง RCTA RCTB รักษาตัวรถให้อยู่ในเลน แจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน หรือว่าเวลาเราจะเปิดประตูเนี่ยหากมีรถวิ่งทางด้านข้าง ก็จะมีสัญญาณไฟเตือน เรียกได้ว่ามาครบทุกฟังก์ชันเลยทีเดียวนะครับถือว่าได้แบบจัดเต็มนะแล้วเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเป็นหน้าจอตรงนี้อยู่นะครับอันนี้คืออะไรอันนี้คือกล้องตรงนี้เนี่ยเขาจะจับใบหน้าของเรา สมมุติว่าเราขับไปแล้วเราหาวหรือว่าเราหยีตาแบบหลับในเขารู้นะว่าเรากำลังจะหลับนะครับแล้วเขาก็จะขึ้นเตือนที่หน้าจอ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นชุด wireless charge ให้กำลังไฟอยู่ที่ 50 วัตต์ก็ถือว่าชาร์จไฟได้กำลังดี ที่วางแก้วน้ำมีให้ 2 ช่องข้างๆกันนะครับจะมีเป็นปุ่มนะครับโหมดก็คือโหมดการขับขี่นะครับเขาจะมีให้เลือกอยู่ 3 โหมดสปอร์ตประหยัดมาตรฐาน แล้วก็อันนี้คือสำหรับการล็อกประตู เปิดไฟฉุกเฉิน EV ก็คือการเลือกขับด้วยโหมด EV แล้วก็ HEV คือการใช้เครื่องยนต์ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า เป็นหลักการทำงานของระบบไฮบริดนั่นเอง ตรงนี้จะมีเป็นกล่องเก็บความเย็นด้วย กล่องก็ถือว่ามันใหญ่นะนี่ผมใส่ของไว้เยอะแยะมากมายเลย ขึ้นมาที่ด้านบนครับ เวลาที่เราจะเปิดหลังคาซันรูฟเนี่ยก็คือจะมีสวิตช์ตรงนี้ เราสามารถเปิดได้แบบนี้เลยนี่มันจะยาวไปจนถึงตอนหลังเลยนะ แล้วก็ตัวกระจกของเขาเนี่ยก็สามารถเปิดได้ด้วย เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูก่อนว่ามันยาวไปจนถึงตอนหลัง นี่แต่ว่าตัวกระจกของเขาเนี่ยที่เราจะโผล่หัวขึ้นไปเนี่ยมันจะเปิดได้แค่ครึ่งเดียวนะครับก็คือครึ่งด้านหน้า อันนี้ก็ถือว่ามันได้ฟังก์ชันที่ครบครันจริงๆ เวลาปิดเราก็สามารถกดปิดแบบนี้ได้เลย ที่บังแดดนะครับมีกระจกให้ด้วยแล้วก็มีไฟส่องสว่างทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะครับไฟ ambient light ตอนคืนมีมาให้เหมือนกันนะ 64 เฉดสีเลยทีเดียว
สำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบขับในรูปแบบของ EV 100% นะครับโดยที่จะไม่ใช้น้ำมันนะและตอนนี้เนี่ยผมก็ชาร์จไฟจนเต็ม 100% ไปแล้วนะครับที่หน้าจอตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 97% เพราะว่าผมจอดติดเครื่องสักพักใหญ่ๆเลยระยะทางที่เราจะเดินทางวันนี้ด้วยไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ40กว่ากิโลเมตรนะครับเดินทางจากที่โรงแรมไปที่น้ำตกเหวสุวัตก็มาดูกันนะครับว่า feeling ในการขับขี่ในรูปแบบของไฟฟ้าเนี่ยมันได้อัตราเร่งที่ดีไหมแล้วก็ยางนะตอนนี้ที่ผมเติมเอาไว้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 33 psi ตามสเปคของโรงงานเลยนะไม่ได้มีการเติมลมยางแข็งแต่อย่างใดนะครับแล้วก็จะขับแบบปกติทั่วไปเหมือนกับเราใช้งานเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าคันนี้จะกินไฟแค่ไหนนะครับมาดูกันครับตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางกันในโหมด EV ในโหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าแบบ 100% เลยพละกำลังของตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 204 แรงม้าหรือว่า 150 กิโลวัตต์แล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 310 นิวตันเมตรถ้าคุณดูสเปคตัวมอเตอร์เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันคือสเปคที่ใส่ในรถไฟฟ้า 100% ทั่วๆไปนะคุณก็จะได้พละกำลังของตัวมอเตอร์ประมาณนี้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยในการขับขี่รูปแบบไฟฟ้าของเจ้าคันนี้นะครับคุณจะได้ feeling เหมือนกับการขับขี่แบบรถ BEV ทั่วๆไปเลยไม่ได้รู้สึกว่าตัวรถมันอืดมันหน่วงเลยอัตราเร่งมาดีมากๆและก็ยังมีโหมดให้เลือกอยู่ทั้งหมด3โหมดก็คือโหมดประหยัดโหมดมาตรฐานโหมดสปอร์ตตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในโหมดประหยัดหรือว่าโหมด Eco ของเขาแต่อัตราเร่งนะบอกเลยว่ากระแทกนิดเดียวพุ่งเลยผมทำให้ดูนะ3 2 1ปึ๊บเห็นปะอันนี้คือในโหมดประหยัดนะสังเกตว่าพอผมกระแทกคันเร่งคือมันก็ดึงเลยแต่ตอนนี้เรายังใช้ความเร็วมากไม่ได้เพราะว่าเรายังอยู่ในขบวนแล้วก็ข้างหน้ามีรถด้วยโดยส่วนตัวผมนะผมว่าในโหมดประหยัดของเขาเนี่ยคือมันตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะครับไม่ว่าคุณจะขับในเมืองรถติดๆหรือว่าวิ่งต่างจังหวัดแบบนี้ทางโล่งๆอัตราเร่งในโหมดนี้ได้ดั่งใจแน่นอนแต่ถ้าคุณอยากให้คันเร่งมันไวมากกว่านี้คุณก็สามารถปรับมาในโหมดมาตรฐานได้เขาจะมีการควบคุมการทำงานของคันเร่งก็คือมันจะติดเท้ามากยิ่งขึ้นแล้วก็มันจะเห็นได้อย่างชัดเจนในช่วงจังหวะของการออกตัวหรือในขณะที่คุณเร่งรีบครับคุณปรับเข้ามาในโหมดสปอร์ตได้โหมดสปอร์ตเนี่ยคันเร่งก็จะไวขึ้นจังหวะที่กระแทกคันเร่งเนี่ยถ้าตั้งแต่ออกตัวนะมันจะดึงหลังติดเบาะเลยแต่มันก็จะแลกกับอัตราสิ้นเปลืองพลังงานที่กินมากกว่าในโหมดอื่นนะถ้าคุณอยู่ในโหมดสปอร์ตเอาเป็นว่าทั้ง3โหมดนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดโหมดมาตรฐานหรือว่าโหมดสปอร์ตของเขาเนี่ยยังไงก็ได้อัตราเร่งที่ดีแน่นอนอันนี้ก็พูดถึงในการขับแบบไฟฟ้า 100% นะครับและในกรณีที่รถของคุณเนี่ยแบตมันเหลือต่ำนะครับแต่ว่าคุณอยากได้ระยะทางในการวิ่งที่มันไกลขึ้นเนี่ยคุณสามารถปรับเข้ามาในโหมด EV Plus ได้พอจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะมีข้อความขึ้นเตือนครับก็คือในโหมดนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับว่าเป็นโหมดที่ประหยัดพลังงานมากที่สุดอาจจะมีการควบคุมการทำงานของระบบไฟฟ้าบางอย่างเขาก็จะขึ้นเตือนตรงนี้ให้แล้วก็อัตราเร่งเนี่ยอาจจะไม่ได้ทันใจมากเท่ากับในโหมด EV เมื่อกี้ถ้าคุณยอมรับเงื่อนไขของเขาได้แล้วกดยืนยันได้เลยแต่อันนี้คือผมยังไม่ต้องการใช้นะก็จะใช้ในโหมด EV ไปก่อนอันนี้ก็เป็นคร่าวๆของในแต่ละโหมดตอนนี้เรากำลังขับขึ้นเขาตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานเขาใหญ่แล้วมันจะเป็นเส้นทางที่ต้องขับขึ้นเนินแล้วก็ต้องมีจังหวะของการเลี้ยวโค้งด้วยมาลองกันดีกว่านะครับว่าอัตราเร่งมันเป็นยังไงเราก็ใช้ความเร็วทั่วไปนะครับซึ่งเมื่อวานเราก็ได้ทดสอบช่วงล่างไปแล้วผมว่าเป็นช่วงล่างที่มั่นใจได้ในระดับหนึ่งดังนั้นเนี่ยทางโค้งเบาๆแบบนี้นะคันนี้ไปได้สบายมากๆนี่ข้างหน้าทางโค้งนะสาดไปครับแต่เราก็ต้องใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับทางโค้งด้วยนะอันนี้โค้งไม่ลึกมากครับเข้าได้แบบนิ่งๆเลยข้างหน้าเป็นทางขึ้นเขา อันนี้ผมย้ำนะว่าอยู่ในโหมดประหยัดเนี่ยอัตราเร่งคือคุณแตะคันเร่งเบาๆอ่ะมันขึ้นเนินได้แบบสบายเลยอ่ะไม่มีอะไรน่ากังวลเลยนะฮะนี่มาแบบนิ่งๆแล้วก็ช่วงล่างเขาซับแรงสั่นสะเทือนโอเคอยู่นะเนี่ยจังหวะของการเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวามันไม่ได้โคลงเคงจนเกินไปอะครับนี่ข้างหน้าโค้งแคบครับ เนี่ยเข้าแบบเนียนๆเลยนะพวงมาลัยเนี่ยการปรับเซตของเขาอ่ะมันจะไม่ได้แบบคมจนเกินไปเพราะว่าต้องเข้าใจนะว่าเจ้าคันนี้เป็นรถ SUV ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการปรับเซตระยะฟรีของพวงมาลัยอ่ะให้มันเป็นในความรู้สึกแบบการใช้งานในชีวิตประจำวันดังนั้นมันก็จะมีระยะฟรีเล็กน้อยมันจะไม่ได้คมจ๋าเลยแต่พอเอามาขับในทางโค้งแบบนี้ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะควบคุมได้ง่ายมาครับเดี๋ยวเรามาลองขับเล่นโค้งกันหน่อยนะตรงนี้ทางโค้งเยอะมากมาดูกันว่าระบบช่วงล่างอ่ะมันตอบโจทย์ดีไหมนี่โค้งแรกก่อนเลย โหโค้งลึกแบบหักศอกนะครับไปแบบเนียนๆคือมันจะไม่ได้มีอาการเหวอเลยนะจังหวะของการเข้าโค้งอ่ะเรารู้สึกนะว่ามันมั่นใจอ่ะซึ่งคนขับอ่ะจะสัมผัสได้เลยนะว่าเอ้ยโค้งนี้เราไปไหวโค้งนี้เราไปไม่ไหวแต่อันนี้คือแบบพอเข้าแล้วแบบมันก็นิ่งๆอ่ะไม่ได้มีอาการแบบท้ายลื่นไถลเลยนะเนี่ยเดี๋ยวลองสาดโค้งใหม่นะ เห็นไหมท้ายไม่ได้มีสไลด์เลยนะแล้วผมใช้ความเร็วเวอร์มาอีกนิดนึงมากกว่าความเร็วที่เหมาะสมอะรถมันยังไปได้แล้วก็ความนุ่มนวลของช่วงล่างเนี่ยผมว่า character เขาไม่ได้เป็นรถที่นุ่มมากแต่จะมาในแนวของความนุ่มแบบ firm ๆหน่อยอะแต่ไม่ถึงกับกระด้างมากนะเพราะว่าด้านหลังเขาเนี่ยจะเป็นแบบ multi-link ดังนั้นเนี่ยระบบช่วงล่างประเภทนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของการซับแรงสั่นสะเทือนที่ดีกว่าช่วงล่างที่เป็นแบบพวก torsion beam อยู่แล้วนี่พอเอามาเล่นโค้งแบบนี้ผมว่ามันโอเคเลยนะนุ่มกำลังดีมันก็ตอบโจทย์แบบพ่อบ้านสายซิ่งได้อยู่อัตราเร่งก็ถือว่าโอเคไม่ได้อืดแต่ก็ไม่ถึงกับแรงวือหวาพอได้ช่วงล่างแบบนี้มันก็ทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยมันมีความมั่นใจแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองมาครับเรามาสรุปอัตราสิ้นเปลืองพลังงานหลังจากที่เราวิ่งด้วยโหมด EV เพียวๆ 100% ระยะทางที่ผมวิ่งไปเนี่ยจะอยู่ที่ 41 กิโลเมตรมีทั้งการขับขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาด้วยเพราะว่าเขาอยู่ที่อุทยานเขาใหญ่ผมใช้ไฟไปทั้งหมดอยู่ที่ 40% กับระยะทาง 41 กิโลเมตรเฉลี่ยง่ายๆเลยนะเปอร์เซ็นต์แบต 1% วิ่งได้ 1 กิโลอันนี้เป็นแบบ plug-in hybrid เขาจะได้แบตอยู่ที่ 18.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงแบตเขาไม่ใหญ่เฉลี่ยแล้วก็จะประมาณ 1% ต่อแบต 1 กิโลอัตราสิ้นเปลืองพลังงานตามหน้าจอจะอยู่ที่ 14.4 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลเมตรก็ถ้าผมใช้ไฟจนเหลือศูนย์เลยก็จะได้ระยะทางประมาณนี้แหละประมาณ 90 ถึง 100 ประมาณนี้อันนี้บอกก่อนนะขับขึ้นเขามันก็จะกินไฟ มากกว่า แต่จังหวะที่ขับลงเขามันจะมีการ regen ไฟกลับ และตอนนี้นะครับเราก็กำลังขับรถกลับที่จังหวัดกรุงเทพนะครับแต่การขับกลับในครั้งนี้ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองพลังงานในโหมด HEV หรือว่าไฮบริดเหมือนกัน แต่จะเป็นการขับแบบใช้งานทั่วไป อันนี้ไม่ได้เน้นประหยัดละขับแบบตามสภาพการจราจรเหมือนกับว่าเราใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปเลย แต่ก่อนที่เราจะไปสรุปอัตราสิ้นเปลืองพลังงานตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทดสอบอัตราเร่งในโหมดการขับขี่แต่ละโหมดของเขากันก่อน ซึ่งจะมีโหมดอะไรบ้างล่ะ ก็จะมีในโหมดประหยัดโหมดมาตรฐาน แล้วก็โหมดสปอร์ต อย่างที่บอกไปเนี่ยว่าเจ้าคันนี้เป็นรถ plug-in hybrid ก็จะมีทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้า เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น 1.5 ลิตรเทอร์โบ แรงม้าของเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ 143 แรงม้า แรงบิด 215 นิวตันเมตร ส่วนตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้พละกำลังอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิด 310 นิวตันเมตร หลักการทำงานของเครื่องตัวนี้ในโหมดไฮบริดของเขาเนี่ยก็คือช่วงจังหวะของการออกตัวจาก 0 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก และเมื่อความเร็วจาก 40 ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็คือยังใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนอยู่ แต่ว่าเครื่องยนต์จะเริ่มติดละ ติดเพื่อปั่นไฟเข้ามาเก็บในแบต และเมื่อความเร็วมากกว่า 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป อันนี้จะเป็นการทำงานคู่กันละ ระหว่างตัวมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ก็คือเขาจะทำงานร่วมกันแบบ parallel เลย อันนี้ก็เป็นหลักการทำงานคร่าวๆของเขา ส่วนโหมดการขับขี่นะครับ ก็จะมีในโหมดประหยัดนี่ผมจิ้มมาเลยนะโหมดประหยัดวิธีการใช้งานเข้ามาตรงนี้ The HEV จิ้มโหมดประหยัดนะครับ อัตราเร่งในโหมดนี้เนี่ยบอกก่อนนะว่ามันอาจจะไม่ได้แรงหวือหวามาก แต่มันเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน อย่างสภาพการจราจรตอนนี้นะก็คือรถมันก็ไม่ถึงกับว่าโล่งเลยนะครับ มันก็ติดแบบไหลๆ เราก็สามารถทำความเร็วได้นะครับ จริงๆ คุณอยู่ในโหมดประหยัดนี้เนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว อัตราเร่งมันก็จะมีความหน่วงๆนิดหน่อย มันจะเห็นผลอย่างชัดเจนเนี่ยก็คือจังหวะของการออกตัว แต่ถ้าคุณไหลออกมาแล้วอ่ะคุณก็สามารถไต่คันเร่งเข้าไปได้เลยเนี่ยมันก็เหยียบได้เลยนะไม่ได้รู้สึกว่ามันตื้อมาก แค่หน่วงๆนิดหน่อย จังหวะของการออกตัวนั่นเองนี่มาดีนะ ก็ใช้ได้อ่ะลองเปลี่ยนมาในโหมดมาตรฐานเป็นโหมด normal ของเขา อันนี้กลางๆ คันเร่งไวขึ้นเลย เนี่ยก็ติดเท้ามากขึ้น ไม่ได้อืดนะ แต่จังหวะที่เรา kick down เมื่อกี้อันนี้ก็จะได้ยินเสียงของเครื่องยนต์นิดนึงนะ ดังเข้ามาให้เราได้ยินนิดหน่อย แต่ถ้าไม่สังเกตจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ยินนะก็ถือว่าเก็บเสียงได้ดีด้วย ส่วนในโหมดสปอร์ต อันนี้คันเร่งไวแบบชัดเจนเลย ถ้าเราคาคันเร่งไวเล็กน้อย แล้วจิ้มมาในโหมดสปอร์ตเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าตัวรถมันปุ๊บขึ้นมา คันเร่งมันไวขึ้นอ่ะพอเรากระแทกออกจาก feeling ประมาณนี้นะ อันนี้ใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 90 นะ 3 2 1มันก็จะดึงขึ้นมาหน่อยนึง เนี่ย เหมือนมันจะวูบไปหน่อยนึงนะพอกดคันเร่งอ่ะแล้วพอแช่สักพักนึงอ่ะมันเริ่มมาพอมามันก็จะดึงไปเลยเนี่ยมันก็โอเคอยู่นะอัตราเร่งมาเหยียบแป๊บๆจะมา120อยู่แล้วนะในรุ่นนี้เนี่ยความเร็วสูงสุดอะ top speed อะมันจะไปตันอยู่ที่ประมาณ180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เป็น top speed ของเขาพออยู่ในโหมดสปอร์ตแล้วผมว่ามันขับสนุกนะเก็บเสียงได้ดีเสียงของตัวเครื่องยนต์อะมันได้ยินแบบว่าแว่วแค่นั้นเองส่วนเสียงของลมภายนอกที่มันจะดังเข้าห้องโดยสารเนี่ยผมว่าเขาเก็บได้ดีถึงที่ความเร็วประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ยังเก็บได้ดีทั้งเสียงภายนอกแล้วก็เสียงจากช่วงล่างแต่ถ้าใช้ความเร็วมากกว่านั้นก็อาจจะได้ยินเสียงลมภายนอกมันเล็ดลอดเข้ามาให้เราได้ยินบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่ารำคาญอะไรถ้ามันดังเกินไปเนี่ยคุณเปิดลำโพงโซนี่เลย รุ่นนี้ผมชอบมากคือเขาได้เป็นลำโพงโซนี่รอบคันซึ่งคุณภาพเสียงบอกเลยว่าแบบมันคมชัดมากๆมันฟินมากสำหรับรถที่ราคาไม่เกินล้านแต่ได้ลำโพงโซนี่ผมว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่ดีสำหรับระบบช่วยเหลือการขับขี่และระบบความปลอดภัยเนี่ยผมว่าเขาก็มีให้แบบจัดเต็มเลยเยอะมากๆ19ระบบอ่ะเรามาลองใช้งานในระบบที่เราจะได้ใช้งานกันบ่อยๆกันอย่างเช่น Adaptive Cruise Control นะอันนี้เป็นแบบ Stop and Go ด้วยเว้นระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้าได้ด้วยเดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูนะอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมจะล็อกความเร็วเอาไว้ที่70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่วิธีใช้งานนะก็จิ้มตรงนี้1ครั้งเพื่อเข้าฟังก์ชันนะครับจากนั้นเราก็เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงได้เลยนะครับเพื่อเพิ่มปรับลดความเร็วอ่ะผมเพิ่มไปที่ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตอนนี้สังเกตที่ตรงนี้นะ80แต่ทำไมรถผมวิ่งอยู่ที่70 กว่าๆเนี่ย69 65แล้วเป็นเพราะว่าตรวจจับรถคันหน้าได้รถคันหน้าเขาวิ่งช้ากว่ารถเราก็จะวิ่งที่ความเร็วตามรถคันหน้าเลยจนกว่ารถของเราจะหลุดรัศมีจากรถคันหน้านี่ดูได้จากหน้าจอนี้ก็ได้เนี่ยเขาตรวจจับอยู่เห็นไหมเป็นสีฟ้าๆแปลว่าเขาตรวจจับเจอเราสามารถเว้นระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้าได้ทั้งหมด5ระดับและถ้าเราหลุดรัศมีจากรถคันหน้าเนี่ยรถเราก็จะเร่งความเร็วจนถึงระดับ Cruise Control ที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองแล้วก็ยังมีอีกหลายระบบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดระบบนี้ครับแจ้งเตือนการออกนอกเลนพอจิ้มไปแล้วเขาก็จะถามว่าเอาแต่เสียงหรือว่าสั่นด้วยหรือว่าให้มาทั้ง2แบบเลยเดี๋ยวผมจะลองขับออกนอกเลนครับ เนี่ยเขาก็จะดังตึ๊ดๆๆนะครับแล้วก็พวงมาลัยจะสั่นแต่เสียงเขาอาจจะไม่ได้ดังมากแล้วก็ยังมีระบบนี้ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนลองเปิดครับสมมุติว่าเรากำลังจะขับออกนอกเลนนี่นะขับออกนอกเลน ดึงพวงมาลัยกลับครับเขาจะดึงพวงมาลัยกลับเพื่อให้รถของเราอ่ะมันอยู่ในเลน Blind Spot มีมาให้นะครับแจ้งเตือนการเข้าใกล้ด้านหลังถ้ามีรถที่มาเร็วมากๆอ่ะแล้วมีโอกาสสุ่มเสี่ยงจะชนท้ายรถเราอ่ะเขาก็จะมีการแจ้งเตือนด้วยก็ถือว่าโอเคนะระบบมีให้เยอะมากนี่แจ้งเตือนความเร็วเกินกำหนดก็ได้แจ้งเตือนการออกตัวทำได้หมดเลยอันนี้ก็เป็นหลักๆของ feeling การขับขี่แล้วก็ระบบต่างๆที่ได้ลองใช้งานเบื้องต้นนะถือว่าทำงานได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับครับเรามาสรุปอัตราสิ้นเปลืองพลังงานกันครับหลังจากที่กลับมาจนถึงกรุงเทพนะครับลักษณะการใช้งานเนี่ยก็คือตามสภาพการจราจรเลยไม่มีการเน้นขับแบบประหยัดผมสามารถทำได้อยู่ที่ 4.4 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้วิ่งด้วยระบบไฮบริดเพียวๆนะ ไม่ได้วิ่งแบบ EV เลย ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันพอสมควรเลย ถ้าคุณวิ่งด้วยไฟฟ้าเฉลี่ยแล้วก็ชาร์จหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณ 90 เนี่ยได้แน่ ๆ อยู่แล้วต่อ 1 ชาร์จนะครับ หลังจากที่ไฟชุดนั้นหมดไป คุณก็จะวิ่งเข้าสู่ระบบไฮบริดใช่ไหมไฮบริดถ้าคุณเน้นแบบประหยัดเลยนะครับ ได้แน่ๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 27 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าขับแบบปกติทั่วไปตามการใช้งานนะครับ นี่ได้ประมาณ 20 กิโลลิตร ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ